มันจะหล่อเท่อะไรขนาดนี้รีวิว Rising Freedom Gundam HG หนึ่งต่อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ โดยเจ้ากล่องตัวนี้เนี่ยผมได้ราคามาอยู่ที่ แปดร้อยสามสิบห้า บาท เปิดกล่องมาสิ่งที่เจออย่างแรกเลยคือสติกเกอร์อันโคตรใหญ่ เอามาติดอะไรครับเนี่ยอย่างเยอะ ในกล่องก็จะมีแผง runner มาให้ต่อถึง สิบเอ็ด แผง และก็คู่มือการประกอบออกแบบมาได้สวยเลยทีเดียว และไอ้สติกเกอร์ที่ผมสงสัยก็คือมันเอามาติดปีก และนี่คือสิ่งที่ผมไม่ประทับใจสักเท่าไหร่ด้วยราคา แปดร้อย กว่าบาท มันน่าจะแยกสีมาให้เลย ผมว่าน่าจะดูสวยกว่า และแน่นอนครับเพื่อความสวยงามผมเลยซื้อ decoy น้ำมาติด ตัดเส้นและพ่นเคลียร์ด้านเท่านั้นแหละครับ แม่งอย่างเท่และโคตรสวย ข้อดีของตัวนี้เลยคือต่อง่ายต่อสนุกด้วยรูปร่างหน้าตาของมันเนี่ยมันเท่และดูสวยงาม จัดท่าได้หลายแบบจุดขยับดีแข็งแรงเลยทีเดียวสำหรับตัวนี้ ส่วนข้อเสียก็คือสติกเกอร์ที่ติดตรงปีกเนี่ยแหละครับด้วยราคาที่มัน แปดร้อย กว่าบาทอ่ะผมว่าแยกสีมาให้เลยน่าจะดูสวยกว่า แล้วก็ตัวหุ่นเนี่ยแหละครับมันสามารถแปลงเป็นยานได้ด้วยเอาละครับใครที่ยังไม่มีตัวนี้ก็ลองซื้อมาต่อกันดูนะครับมันเท่และหล่อมากๆครับถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดหัวใจ